ช่องครูลี JO วัน Official นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ครูลีมาให้กำลังใจอีสานนครศิลป์เด้อพี่น้อง ผู้ใดเขามาชมคลิปให้ครูลีได้เด้อกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการชมคลิปให้นะคะ เดี๋ยวจะกลับให้ดูบรรยากาศเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็มานะคะ พ่อบ้านพามาอีกแล้วมาเจอคุณยายนี่ไม่ใหญ่เฮ้านี่ละ มักเบิงอยู่แต่มาเบิงย่ามเขาเตยล่าพี่น้อง เออ อ่าเตยลาถึงจะชมนะคะ นี่ก็ อ่าอีสานนครศิลป์วันนี้นะคะ มาที่นี่นะคะมาหอดจอดถึงพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้ชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะ ทะเลเสือทะเลสาดก็มาแล้วได้พี่น้องป๊าดพี่น้องเบิงที่ล่ะ เขียนชื่อไว้นะคะห้ามย้ายห้ามเคลื่อนที่เพิ่นว่าได้พี่น้องเด้อ นะคะ ทะเลเสือทะเลสาดนะคะ ตอนนี้รถ ก็ของอีสานนครศิลป์หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ค่ะ เวทีอลังการพี่น้องนี่ก็เป็นเวลาเอ่อจะทุ่มนะคะ อีกสิบนาทีทุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะผู้ ผู้เป็นคอนวอยก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของนะคะ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปนะคะ นี่คือความรับผิดชอบเนาะพี่น้องเนาะ พอมาหอดพูนเบิ่งทีละค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามหลายๆเลย ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อืม อ๋อสวยงามค่ะ ตอนนี้กำลังจัดทำเวทีอยู่นะคะ อ่า นี่คอนวอยก็ขึ้นอยู่ข้างบนค่ะ พี่น้องเห็นจุดนั้นบ่คะอ่าตรงนั้นก็เป็นคอนวอยนะคะ ก็ต้องใช้สลิงดึงนะคะ เพราะว่าลำโพงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่เราเห็นนี้อลังการค่ะพี่น้อง อีสานนครศิลป์ เวทีมิติใหม่นะคะ หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศ แล้วนี่ก็เป็นเสื่อของท่านผู้ชมนะคะ มาปูไว้แล้วนะคะ มาปูไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าแต่ละผืนนะคะ มีกระทั่งหมอน มีหมอนมานำค่ะ มีหมอนมาด้วยนะคะ กำลังขนพวกไฟลงนะคะ พี่น้องคะขนไฟลง นะคะ ก็เพื่อที่จะให้เสร็จทันเวลาเนาะ ก็รีบทำนะคะ นี่ก็เป็นที่ สำหรับเรา จะได้ชมคืนนี้แหละค่ะกำลังขนไฟลงนะคะ คณะหมอลำบ่ธรรมดาเด้อใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าพวกนักแสดงก็เริ่มแต่งตัว คอนวอยก็ประกอบเวทีนะคะนู่นอยู่บนขบวนน่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่น พูนนะคะนั่น กำลังประกอบอยู่นะคะ นี่ค่ะ หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ค่ะ อีสานนครศิลป์นะคะ อ่านี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ
องค์หลวงพ่อพระใส
สุดยอดเลยนะคะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ก็จะมีหลวงพ่อพระไสยนะคะ
ฝั่งโขงไทยลาว
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รถก็ขับเคลื่อนมานะคะ พวกเครื่องเสียงนะคะ กำลังประกอบนะคะกำลังประกอบสิ่งต่างๆเนาะ เดี๋ยวก็จะซื้อเอาถุงผักเนาะพี่น้อง เนี่ยรถอีกคันก็เข้ามาค่ะ ฮะ อันนี้ที่ทายศาสตร์ไว้อยู่นี่เอาบ่ให้เสีย อ้าวนี่เอาเอาทายให้ทายให้
จ้อมาเลยมีหอดปืนพร้อมนี่
โอ้คุณสมัยจองแล้วนะคะห้ามเอาสาดเราไปเด้อ เป็นจังไดเนาะนี่พี่น้องเอ้ย พามาปูสาดย่านบ่มีหม่องนั่ง
อากาศกับบ่หนาวปานใดดอกมื้อนี้พอมาเที่ยวอยู่ดอก
พอเป็นตามาเที่ยวมาซอยเนาะ
อากาศมันอุ่น
อากาศอุ่นๆ จ้ะ
ไม่หยามไม่เย็น
อ่าอากาศเย็นนะคะ อากาศกำลังดีเนาะ
มาเที่ยวเยอะๆนะครับ
เออ นี่เขียนซื้อไว้เขียนซื้อไว้เออเขียนซื้อไว้จะได้บ่หาย
เขียนซื้อไว้
จะได้บ่หาย รถก็จะขับเคลื่อนไปนะคะ พ่อย้ายของมาที่นั่นเขาจะถอยลงถอยหลังมา
พี่น้องเอ๋ยสองฝั่งโขงไทยลาวนี่
ใช่ไหม นี่เนี่ยตรงนี้เขาจะถอยปะ เขาที่ถอยรถบ่คะให้ยังไง อุ้ย ฮะ เดี๋ยวนะพ่อ พ่อไปเอากระเป๋ามาก่อน ผ้าห่มผ้าห่ม ผ้าห่มเสื้อเสื้อ หยิบออกมา โอ้เพิ่นเอาของลงค่ะพี่น้องค่ะ
คนละฝั่งรถฝั่งนี้กับรถฝั่งนู้น
อ๋อ รถคนละฝั่ง ผู้เผาเฮ็ดแห้งพี่น้องเอ้ยซอยกันซอยกัน รถเสียบ่ฮึ่งใด
อะไรรถเสีย
หมายถึงว่าเขาจะถอยรถโอ้จะเอารางรถ
เครื่องอะของชุดนี้มันอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
รถคันนั้นของฝั่งนี้
อ๋อจ้ะ
เอามาลงเป็นฝั่ง
นี่ค่ะ เร่งมือค่ะกำลังเร่งมือตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ว้าว เป็นกองอำนวยการนะคะ มีน้ำหอนมีกาแฟ ไว้คอยบริการเนาะพี่น้องเนาะ ให้สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ดูแลความเรียบร้อย สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เศร้า เราจะมาจอดตรงนี้ค่ะพี่น้อง อ้าว คนมาปูเสือก็ไปแล้วนะคะ คนทำหน้าที่ก็รีบทำนะ รีบเฮ็ดนะคะพี่น้อง ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาท วันที่สิบสี่นะคะ ซื้อตั๋วแล้วนะคะพี่น้องคะ งานบุญประเพณีประจำปีของบ้านหนองยะป้อง วัดหนองยะป้อง ตำบลหนองห้าง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ อ่า หมอลำคณะ อีสานนครศิลป์นะคะ เป็นหมอลำ อ่า มิติ หมอ หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ <coughs> โอ้ย งามแฮงพี่น้อง โอ้ย บัตรเพิ่นงามคัก สุดยอดเลยเด้อ ผู้ใดที่มาชมมาเด้อค่ะ จับฉลากด้วยนะคะ วันนี้มี มีทองคำอีกนะคะ มีทองคำด้วย <laughs> มีทองคำนำเด้อพี่น้อง เออ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศเนาะ
พี่น้องคะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อค่ะ
ตั๋วก็ขายแล้วนะคะ
เดี๋ยวสามทุ่มเจอกันนะคะพิธีเปิดเรียบร้อยก็จะเป็นการแสดงของอีสานนครศิลป์
เจ้าหน้าที่ก็มาแล้วเตรียมตัวนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สุดยอด
ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สวัสดีค่ะ